สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวทิการสิริทิติกุล
ชื่อนางสาวสมิตาสินธุปพันธ์ ชื่อนางสาวนานาพัฒน์ รังสีวัฒน์ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์สุข
สวัสดีค่ะนางสาววิชุตาโคเจริญนะคะรับบทเป็นตากล้องค่ะ
วันนี้เราจะมาศึกษาวิธีการทำเครื่องประดับแหวนอัญมณีค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
นี่เราจะมาศึกษาวิธีการทำแหวนเกี้ยงขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เริ่มต้นนะคะ เอาชิ้นแผ่นเงินมาตัดขนาดความยาวให้ใกล้เคียงกับไซส์นิ้วของลูกค้านะคะ ไซส์ที่ลูกค้าต้องการคือ 52 ค่ะ หลังจากนั้นนำมาต่อให้เป็นวงกลม เลื่อนให้รอยต่อชิดกันให้ได้มากที่สุดค่ะ
กลมพอคร่าวๆพอที่จะเชื่อม แหวนให้ติด ต้องเลื่อนให้รอยต่อ ชิดกันมากที่สุด ปล่อยให้ชิ้นงานนิ่ม
จากนั้นเผาไฟให้ชิ้นงานนิ่ม และนำมาเคาะให้ชิดอีกทีค่ะ
ใช้แหนบช่วยบีบให้ชิดขึ้น
พอชิดแล้วให้นำมาเชื่อม ให้แหนบช่วยบีบให้ชิดขึ้นค่ะ
เวลาร้อนก็จะใช้แหนบช่วยแล้วก็จะชิดเพิ่มความชิด ก็น้ำประสานเงินนะครับ น้ำประสานเงิน
นำประสานเงินมาเชื่อมที่รอยต่อเพื่อประสานเนื้อให้เข้ากันค่ะ
มา ประสานเงินให้ ประสานเนื้อให้เข้า กันนะครับ นี่ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะ
นำมาวัดที่กระบอง
ก็มาวัดที่
ไซส์ที่ลูกค้าต้องการจะเคาะให้ได้
พอดีกระบองไซส์นะครับกระบองไซส์วัดนิ้ว
52 ตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ
ไฟอีกทีนะครับเพื่อให้
เผาไฟอีกทีเพื่อให้ชิ้นงานนิ่ม
ชิ้นงานนิ่มนะครับจะได้
พอได้ไซส์ 52 แล้ว
เพิ่มขนาดได้ง่ายขึ้น
นำแหวนมาแต่งให้เรียบ ไถทั้งสองข้างให้เรียบ พอเรียบแล้วมาทำหน้าแหวน
สองข้างให้เรียบพอสองข้างเรียบก็ มาเริ่มสร้าง หน้าแหวนนะครับ
พอด้านเรียบให้แต่งท้องในแหวน ล็อกมุมเพื่อไม่ให้คม เพราะมันสามารถทำให้ลูกค้าบาดเจ็บได้ค่ะ ให้ลองใส่ว่าระคายเคืองไหม ถ้าไม่ระคายเคือง ต่อไปให้ใช้กระดาษทรายละเอียด แต่งให้งานไม่มีเส้นขนแมว และแต่งท้องแหวนให้เรียบ
นี่ก็ใช้ ขั้นตอนต่อไปนะครับใช้ลูกยาง แต่งท้องในให้เรียบก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้เป็นลูกยาง เพิ่มความละเอียดนะครับ
ต่อไปใช้ลูกยางแดงเพิ่มความละเอียดให้งานไม่เห็นรอยขนแมวค่ะ
เพิ่ม ความละเอียด
ต่อไปเปลี่ยนเป็นลูกยางเขียวเพื่อเพิ่มความละเอียด ตัวนี้จะเพิ่มความเงาให้กับแสงเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับจะเสร็จแล้ว